สวัสดีค่ะพี่น้องสิพามาเบิ่งพืชเศรษฐกิจ อีกรุ่นหนึ่งเด้อค่ะนี่รุ่นที่สองของผู้เก่านี่แหละเจ้าเดิมนี่แหละจ้ะนี่รุ่นที่สองเพิ่นจ้ะพี่น้องเพิ่นสิปลูกเป็นสามรุ่นน้ำกันเนาะจ้ะเนาะบางยานี่อันผ้าเบิ่งที่แรกหันเป็นรุ่นที่หนึ่งอันนี้รุ่นที่สองเพิ่นงามแล้วจ้ะโอ้ยความสุขของชาวสวนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็อยู่สวนเพิ่นนั่นหมดมือหมดเว้นแหละจ้ะความสุขของชาวสวนมีหอดบักทั่วดินเด้อพี่น้องปลูกบักทั่วดินนำทั่วดินก็ออกดอกแล้วอันนี้รุ่นที่สามเพิ่นจ้ะนี่บางยานี่รุ่นที่สองอันนี้เป็นรุ่นที่สามเพิ่นแล้วจ้ะนี่กำลังสิได้เก็บผลผลิตแล้วจ้ะเบิ่งเป็นฟักเป็นเม็ดเป็นหน่วยแล้วสิได้เก็บผลผลิตแล้วจ้ะพ่อน้ำเนาะข้าวโพดพ่อน้ำพ่อในจ้าตาแล้วว่าบ่อือหลายหลายใส่มือหน่อยเบิ่งผลผลิตเพิ่นบุ้ยฝักพ่อน้ำข้าวโพดพ่อน้ำเพิ่นเราเป็นฝักดีเนาะจ้ะพุ่นเบิ่งฝักเพิ่นเริ่มอันนี้บ้านนี่เอิ้นเอิ้นเอิ้นผมข้าวโพด <laughs> เหี่ยวแล้วใกล้แล้วใกล้สิพอเก็บแล้วจ้ะนี่เนาะฝักกำลังงามบ่น้อยบ่ใหญ่ฝักงามงามพี่น้องหลายอยู่ชุดนี้ก็ได้ปานนี้
มาทายเอาน้ำพึ่งเนี่ย
ฮะ
มาทายเอาน้ำพึ่งเนี่ย
โอ้น้ำพุ่งว่าสันตาแล้ววายไปทายเอาน้ำพุ่งแน่ว่าสันตาว่าเบิ่งอันนี้อันอันเบิ่งเบิ่งบักกันแตงไทยตาบักแตงไทยจังใดจังมีแต่อยู่เหงาพี่น้องเบิ่งโอ้ยบนบ่มีอยู่ในอันนั่นเด้มีแต่อยู่เหงาบักแตงไทยสมัยใหม่เบิ่งเกิดแต่อยู่เหงาอยู่น้ำเครือมาจั่งสิบ่มีจ้ะมีแต่อยู่เหงากองเอเล่อยู่เบิ่งแหน่เบิ่งดูนี่เพิ่นให้หน่วยบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะหน่วยน้อยๆตอกลอกแตกแหลกเพิ่นเบิ่งพูนเจ้าของสวนจ้าตาทองนี่สวนตาทองเด้อจ้ะนี่ตาทองแล้วมาอันหดสวนแล้วเบิ่งบักอันนี้บักบักบักอื้อบักฟักทองไหมจ้ะนี่ฟักทองกินหมากคันบ่ตาซุ่มนี่
อืมอืมอืมสีเขียวกินหมากชุ่มเหลืองเหลืองกินยอด
เออ อืมซุ่มเหลืองๆกินยอดว่าซั่น
เนี่ยชุ่ม เห็นกินหมากปิดไปโลดปิดไปเท่าไรก็ปิดไปโลด
อืมตาว่าปิดเท่าใดก็ติปิดไปกินโลดว่าซั่น
ปิดไปไกลสิ
เบิ่ง พุ่น เราก็เฝ้าน้ำเฝ้าสวนอยู่จั่งซี้แล้วตาน่ะตาขยันตาทองขยันพี่น้องบ่นั่งเฮียนจักเที่ย มาแต่สวน อันนี้อันฟักทองซุมนี่มันฟักทองกินอันนั้นเพิ่น ฟักทองกินหมากอันนั้นไหมกินยอดไหมพี่น้อง เทิงกินยอดเทิงกินหมาก มังสิพาพี่น้องไปเลาะเบิง อืออุ้ย พุ่น เห็นบ่ มาสิพามาเบิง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  เหลี่ยมเหลี่ยม อย่างงาม แตงโมก็มีค่ะหนึ่งลูกค่ะ นี่บักฟักทองกินเนี่ย ยอดเพิ่นมันออกหมาก แต่ว่าหมากงามงามเนาะตาเนาะ เบิ่งหุ่น หมากงามงามพี่น้อง หมากมันได้แก่ได้นี่เพิ่นตั้งเป็นสีนี่ เพิ่นเก็บอันเอาอันหน่วยอ่อน หน่วยอ่อนไปต้มไปแกงไป ต้มกินกับแก้วไปหนึ่งปูหนึ่งปลานั่นงามงาม หน่วยสีส้มก็มีสิพาไปเบิ่ง โอ้ยงามแห้งงามแห้ง พุ่น หน่วยใหญ่ก็โอ้มันก็ใหญ่อยู่ได้ล่ะเนาะตาเนาะ ก็หน่วยใหญ่อยู่ พี่หน่วยสีส้มจ้ะ สีส้มก็มีค่ะพุ่น สวยสวย มาสวนตาทองคนขยันค่ะพี่น้องนี่แหละตาทองคนขยันจ้ะบ่อยู่เฮียนจักเทีย เจ็ดสิบกว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่อยู่บ้านอยู่ซองปลูกเบิ่งเพิ่นเล่ามาปลูก ฝีมือเราล้วนล้วนเด้อนี่พี่น้อง เห็นบ่พองข้าวโพดพองผักอื้อบ่หยังเต็มเลยมีแต่ฝีมือเรานี่ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งใหม่จ้ะคลิปนี้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ